ลัคนาราศีมังกรมีใครมังกรบ้างครับมังกรนะมังกรนะ มังกร นะ ลัคนาราศีมังกรนะครับมีท่านใดมังกรบ้างพิมพ์ขึ้นมาหน่อยผมจะได้เห็นบ้างว่าคุณลัคนาราศีมังกรนะ อืม นะ อะไรเนี่ยอาจารย์ดื่มไวน์แต่วัน ไวน์ที่ไหนเล่า อเมริกาโน่กาแฟ โอ้ยนะฮะอืมนะอาจจะดูเหมือนไวน์เหมือนกันเนาะมันสีออกอย่างนี้เนาะฮะ นะฮะอืม อืม นะฮะอเมริกาโน่กาแฟ นะครับ คุณอนงบอกว่าหนองบัวลำพูลมแรงมากๆนะฮะ อืมนะฮะคุณอนงก็อย่าไปยืนกลางแจ้งนะเดี๋ยวลมพัดไปนะเนี่ย นะฮะนะฮะ อืมนะเอ้า ชาวลัคนาราศีมังกร นะครับดาวอาทิตย์ที่ขยับไปร่วมอยู่กับดาวพฤหัสนั้น ถือเป็นคู่มิตรใหญ่ แล้วก็ ไปอยู่ในเรือนพันธุ นะครับดาวทั้งสองดวงนี้ยังมียังมีคุณสมบัติพิเศษ คือไปได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์ นะ ฉะนั้นดาวที่โคจรแบบนี้ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ จะมีความสำเร็จและมีข่าวดีมีโชคดีในเรื่องของการงานเข้ามา เพราะทั้งอาทิตย์และพฤหัสนั้นไปเล็งยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมังกร เท่านั้นยังไม่พอดาวอาทิตย์ที่จะขยับย้ายในวันที่สิบสามนี้นั้น นะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้น ใครที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆมีไอเดียอยากจะทำโน่นทำนี่ใหม่ๆแล้วรอรอมาพักใหญ่ๆแล้ว ก็ยังไม่ได้เริ่มต้นสักทีนะครับก็จะได้เริ่มจังหวะในช่วงจังหวะตรงนี้แหละ นะ ใครที่มีแนวความคิดอยากจะทำอะไรทางออนลงออนไลน์เนี่ยจะมีความสำเร็จนะครับ นะแต่ว่าช่วงนี้ก็อย่าไปเดินทางมากนะชาวลัคนาราศีมังกรนะฮะซินแสหมิงบอกไว้ก่อน นะครับนะฮะนี่แหละนี่แหละ และดาวคู่นี้เป็นคู่มิตรใหญ่ นะครับซึ่งอาทิตย์จะย้ายมาอีกไม่กี่วันเนี่ยสิบสามเมษายนเนี่ยย้ายมาร่วมกับดาวพฤหัส นะครับฉะนั้นดาวอาทิตย์ที่ย้ายไปร่วมกับพฤหัสนั้น นะฮะเออนะครับคุณก็จะได้รับความสำเร็จ นะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจในเรื่องของงาน นะครับ บอกเลยว่าใครทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วพักหนึ่งแล้วแล้วดูเหมือนกับที่ผ่านมามันติดติดขัดขัด ดีได้ไม่เต็มสูบก็จะขยับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้อย่างชัดเจน นะผมย้ำเลยว่าจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นได้อย่างชัดเจนแล้วก็ย้ำด้วยว่าในเรื่องของงาน เพราะทั้งดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสนั้นเป็นคู่มิตรใหญ่ แล้วก็เล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมังกร นะชาวลัคนาราศีมังกรยังจะมีข่าวดีเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องคอนโดใครอยากจะเปลี่ยนจะซื้อยวดยานพาหนะใหม่ๆช่วงจังหวะตรงนี้ก็ถือเป็นช่วงจังหวะที่ดี มากๆนะครับ ถัดจากชาวลัคนาราศีมังกรนะเดี๋ยวขอทัก เอฟ ซี หน่อยนะฮะเข้ามาใหม่ๆเต็มไปหมดเลยนะสวัสดีคุณชฎาพร เคซีนะครับ วันนี้โชคดีท่านอาจารย์สวัสดีคุณชฎาพรนะลัคนากันนะคะ อ่าเมื่อกี้คุณอะไรเนี่ยคุณเอ่อมา อะไรมินิเดวิลเหรอฮะ อ๋อลัคนามังกรนะโชคดีโชคดีนะครับ นะครับเอ้านะฮะถัดจากลัคนาราศีมังกรแล้ว ลัคนาราศีต่อไปหัวข้อวันนี้ นะครับชัดเจนนะครับดูให้ดีนะฮะหัวข้อวันนี้นะเอาขึ้นมาให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะครับอาทิตย์โคจรเข้ามหาอุดสิบสามเมษาใครปัง สิบสองลัคนาราศีอันนี้ไลฟ์สดไปหลายลัคนาแล้วนะครับท่านใดที่เข้ามาที่หลังแล้ว ฟังไม่ทันก็ไปย้อนหลังฟังได้ทางแอปสีแดงนะ ต้องมีคนเข้ามาช้าแล้วเลยของตัวเองไปบ้างแหละ นะครับก็ไปย้อนหลังฟังทางแอปสีแดงตอนนี้ซินแสหมิงไลฟ์สดอยู่นะครับทาง TikTok ที่เห็นอยู่เนี่ย อันนี้น่าจะสว่างหน่อยนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นทาง แอปสีแดงและแอปสีฟ้านะครับสะดวกอันไหนก็ ดูในช่องทางนั้นได้เลยนะตอนนี้ TikTok นี่ล้นหลามเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะ นะฮะนะครับอ้าว นะลัค